ในแต่ละวัน ในแต่ละวันที่มีคำดราม่าต่างๆ ที่น้ำเห็นนะคะ ในแง่มุมต่างๆ ถ้าน้ำเก็บคำดราม่าต่างๆ มาคิดเด็กๆ แต่ละกลุ่มที่น้ำเลี้ยงอยู่ที่เป็นหมาจรนี้จะไม่ได้กินข้าวเด็ดขาดเลยนะคะ ในแต่ละวัน น้ำก็คิดไปนะคะว่า ถ้าน้ำสนใจแต่คำดราม่าเด็กๆ กลุ่มนี้ หรือเด็กๆจำพวกนี้จะได้กินข้าวที่ไหน ที่หลบฝนก็ไม่มี ที่จะอยู่อาศัยก็ไม่มี ข้าวแต่ละมื้อแต่ละวันไป กินเพื่อประทังชีวิตไปในแต่ละวันนะคะ น้ำคิดแล้วน้ำก็สงสารเด็กๆนะคะ การเป็นอยู่ก็ยาก แถมก็ไม่ได้อยากมาเป็นหมาจรด้วยนะคะ แต่โดนนำมาปล่อยทิ้ง ช่วงท้องบ้าง ช่วงมีลูกบ้าง บางตัวก็ไปแทะไปกัดโต๊ะเขาบ้าง เขาก็นำมาปล่อยทิ้งริมถนน บางตัวก็โดนรุมกัดจนเป็นแผลเหวอะหวะเต็มตัวไปหมดนะคะ และนี่ก็คือชีวิตของหมาจร หรือหมาจรที่โดนมาปล่อยใหม่นะคะ แต่ละตัวต้องผ่านมรสุมมากมาย บางทีเจอฝนตกฟ้าร้อง ที่หลบฝนก็ไม่มี ดูบริเวณรอบๆนี้นะคะ ดูบริเวณรอบๆนี้ ที่หลบฝนของหมาจร ที่อาศัยอยู่ที่ท่อระบายน้ำข้างถนน อาศัยอยู่ในท่อระบายน้ำข้างถนน เวลาฝนตก น้ำไหลเข้าท่อน้ำก็ต้องนั่งอยู่ลักษณะแบบนั้นนะคะ เพราะว่าไม่มีที่หลบฝน ก็อาศัยหลบฟ้าและเสียงร้องของฟ้าไปในแต่ละวันนะคะ อันนี้คือสิ่งที่เด็กๆต้องเจอในแต่ละวันนะคะ สิ่งที่เด็กๆต้องเจอในแต่ละวันนะคะ แล้วรถก็สัญจรไปสัญจรมา เด็กๆก็อาศัยแต่ละมื้อที่มีข้าวให้อิ่มท้องไปนะคะ ก็ไม่รู้ว่าวันไหนตัวเองจะอดข้าวหรือเปล่า นั่งตั้งตาตั้งตารอนะคะ วันไหนฝนตกก็หันหน้าไปอีกทาง คนให้ข้าวก็มาอีกทาง ก็คิดไปในใจ คิดแทนน้องหมาจรต่างๆ ที่น้ำเลี้ยงบริเวณริมถนน จากท่อระบายน้ำไป เป็นหมาจรข้างทาง หมาจรท่อระบายน้ำ หมาจรกอไผ่ และหมาจรในจุดต่างๆ ที่น้ำให้ข้าวบริเวณถนนที่สัญจรไปสัญจรมาอยู่ตรงนี้นะคะ ความคิดของน้องหมาตรงนี้ ก็ไม่ได้อยากมาเป็นหมาจร เวลาฝนตก ฟ้าร้อง ฟ้าแลบ หรือว่ามีฟ้าที่ค่อนข้างแรง หรือว่าฟ้าผ่า เด็กๆก็ต้องอาศัยหลบอยู่ในท่อบ้าง ในต้นไม้บ้าง ที่จะหลบฝนก็ไม่มี เพราะบริเวณที่อยู่นี้ ก็เป็นท้องนาทั้งหมดเลยนะคะ อาศัยอยู่ริมถนน ก็ไม่รู้ว่าบางวันจะได้กินข้าวหรือเปล่า บางวันเขาจะเอาข้าวมาให้เรากินไหมเนาะ เด็กๆก็คิดไปค่ะว่าจะได้กินข้าวหรือเปล่า นี่ก็คือถนนที่สัญจรไปมาที่น้ำเอาข้าวมาให้เด็กๆกินทุกวัน เส้นนี้ก็คือถ้าฝนตกมาเส้นนี้นะคะ ถ้าฝนตกก็จะมาเส้นนี้ ถ้าฝนไม่ตก น้ำจะเพนกล้องไปให้ดูนะคะ ถ้าฝนไม่ตกก็จะมาเส้นนี้นะคะ นี่นะคะ เด็กๆกลุ่มนี้ นี่นะคะ อันนี้คือน้องหมาที่อาศัยอยู่บริเวณนี้นะคะ นี่นะคะ อยู่บริเวณนี้ เช่นตัวดำนั้นผ่านการน้ำท่วมมาไม่รู้กี่ครั้งกี่หน มีลูกมาไม่รู้กี่คอกต่อกี่คอกแล้วนะคะ ความผิดหวังเอาลูกไปไว้ในป่าอ้อย ก็ผิดหวังที่ลูกตัวเองหายบ้าง เขาเผาป่าอ้อย ตุยบ้างอะไรบ้าง แต่ก็ต้องอยู่นะคะ เพราะว่าไม่มีที่พักที่หลบนอกจากท่อน้ำระบายน้ำข้างทาง เด็กๆกลุ่มนี้จะอยู่ท่อระบายน้ำข้างทางนะคะ พูดอาจจะเป็นเหมือนการบรรยายไปหน่อย แต่ก็อยากให้ทราบว่าเด็กๆกลุ่มนี้ ไม่มีที่หลบฝน ไม่มีที่อยู่อาศัย ไม่มีแม้แต่ที่ที่ชาวบ้านจะมาให้ขอข้าวกิน เพราะบริเวณนี้ไม่มีบ้านคนอาศัยนะคะ นี่นะคะ ก็มีแต่ทางถนนที่รถผ่านไปผ่านมาบริเวณนี้นะคะ อันนี้ก็คือบรรยากาศยามเย็นที่น้ำเอาข้าวมาให้หมาจรกินนะคะ นี่ก็คือถนนที่มีรถวิ่งผ่านไปผ่านมานะคะ บริเวณนี้ก็จะมีรถวิ่งผ่านไปผ่านมา แล้วน้ำก็เอาข้าวมาให้กินในทุกๆวัน สงสารเด็กๆ ไม่มีเวลาที่จะมาคิดเรื่องดราม่าใดๆ นอกจากคิดซะว่าพรุ่งนี้จะหาอะไรมาให้เด็กๆกลุ่มนี้กิน หรือหมาจรข้างทางกิน เด็กๆจะมีกินหรือเปล่า จะหาวิธีไหนให้เด็กๆได้มีข้าวกินในทุกๆวัน คิดอยู่เท่านี้จะมีความสุขที่สุดนะคะ ก็คืออยากให้เด็กๆได้อิ่มท้องในทุกๆวันนั่นเองนะคะ ชีวิตในแต่ละวันก็มีบ้างดราม่า มีคิดแตกต่างกันไปบ้าง แต่ขอให้รู้ไว้ว่าน้ำจะไม่ปล่อยให้เด็กๆกลุ่มนี้อดข้าวเด็ดขาด ถึงแม้จะได้กินน้อยบ้างมากบ้างในแต่ละวันตามกำลังที่ตัวเองมีนะคะ ก็จะไม่ให้เด็กๆกลุ่มนี้อดข้าวเด็ดขาด จะพยายามหาให้กินให้ได้ แล้วก็จะพยายามช่วยเหลือเด็กๆ ในการรักษาเรื่องการโดนรุมกัดบ้าง เป็นขี้เรื้อนบ้างต่างๆนะคะ ก็จะดูแลกลุ่มนี้ให้ดีที่สุดให้ได้กินข้าวในทุกๆวันนะคะ